สวัสดีครับ อยู่กับผมชวนรถกับข้าวนะครับ เหมือนเดิมเลยนี่เพิ่งตื่นนอนนะช่วงบ่ายๆวันนี้แม่บอกอยากลองทำน้ำยาน้ำพริกอะไรของเขาเนี่ย ผมก็ไม่เคยกินนะ นี่เส้นขนมจีนนะครับสวยๆเลยนะครับผม นี่เส้นขนมจีนสวยๆนะครับ ไปเป็นน้ำยาน้ำพริกนะครับ นี่เห็นไหม ดูความเข้มข้นของน้ำยาเขาผมก็ไม่เคยกินนะเขาบอกรสชาติจะออกหวานๆนัวๆตัดมีเปรี้ยวเล็กน้อย แล้วก็ตัดด้วยนี่พริกทอดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะครับผม นี่นะครับ เส้นขนมจีนนะมาหยิบใส่ถ้วยนะครับ ผมมา เอาสักประมาณนี้พอครับสองหัว นี่สองหัวต่อไปราดน้ำยานะครับผมนี่โอ้โหดูสีน้ำยา มีมะกรูดด้วย ผมก็ไม่เคยกินนะ นี่ครับราดลงไปนะครับผม นะเป็นหมูนะครับ น้ำยาราดขอราดแบบท่วมๆแล้วกันนะครับผม นี่ มาเราจะมากินกันครับผม ให้น้ำยามันดูดเอ้ยให้เส้นดูดน้ำยานะครับผมสักนิดนึง นี่นะครับผม เอาเลยไหมเอาเลยนะ ยังไงตัวนี้แล้วกันถนัดถนัด มาแล้วครับผม น้ำยาน้ำพริกตามด้วยพริก เผ็ดขึ้นมาเลยครับโหขึ้นจมูกเลย อุ้ยดีดี โหแต่เส้นขนมจีนดีครับ โหน้ำยาก็ รู้สึกดีครับเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะ ตามด้วยพริก อร่อย สุดยอดครับผม